ครับสวัสดีน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายหน้าที่ของคณะกรรมการนักศึกษาของพวกเราในปีนี้กันนะครับ เนื่องด้วยเพราะว่าเดี๋ยวภายในวันที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยผมต้องส่งรายชื่อขึ้นไปให้อาจารย์จิ้งหรีดแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้พวกเราเห็นกันเนาะว่าหน้าที่ของคณะกรรมการนักศึกษาของพวกเราเนี่ยคืออะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างมีความคาดหวังอะไรแล้วก็ deadline ภายในวันไหนนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ ทีนี้ตัวของเอกสารสรุปหน้าที่ครับผมแนบเอาไว้ให้แล้วด้านใต้ YouTube นะครับก็ ดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็เปิดขึ้นมาดูได้เลยนะครับโครงสร้างก็จะเป็นตามใน map ที่เขียนเอาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ทีนี้ ในตัวของเวลาเราแบ่งระบบการดูแลงานอันนี้ครับมันจะมีที่ตัวผมก่อนเป็นประธานกรรมการนักศึกษานะครับแล้วก็ผมจะมีผู้ช่วยสองคนคือจะมีเลขามีเหรัญญิกแล้วทีนี้ก็จะมีรองประธานคณะกรรมการนักศึกษาซึ่งตัวนี้เราก็จะเรียกง่ายๆกันว่าประธานรุ่นนะครับก็ถ้าสำหรับผมผมประสานงานผมประสานงานผ่านสามคน ทีนี้คนหนึ่งก็เป็นประธานรุ่นซึ่งจะไปประสานงานกับพวกเราต่อไปนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดหน้าถัดไปได้เลย ทีนี้ครับ สองคนที่จะมาอ่าอยู่กับผมอันนี้จะเป็นพี่ปีสี่นะครับก็จะเป็นเลขา อ่าของผมแล้วก็เป็นเหรัญญิกที่เดี๋ยวจะดูเงินโดยภาพรวมนะครับอันนี้จะเป็นพี่ปีสี่แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นรองประธานคณะกรรมการนักศึกษาหรือว่าก็คือตัวของประธานรุ่น ทีนี้ประธานรุ่นนะครับก็เหมือนที่รู้กันเนาะมันก็จะมีหน้าที่ภายในที่เดี๋ยวเราต้องมาจัดตั้งทำเป็นหนังสือต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดทีละหน้าที่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะสมมติว่าปีสี่เนี่ยปีสี่ก็จะมีหน้าที่ตามนี้อยู่ด้านในซึ่งแต่ละหน้าที่ก็ฝากให้พวกเราดูกันไปก่อนเลยแล้วก็ดูว่าตัวเองอยากจะทำอะไรเนาะ ไม่จำเป็นว่าปีที่แล้วทำหน้าที่นี้แล้วปีถัดมาเนี่ยจะต้องทำอีกยกเว้นเหรัญญิกนะเหรัญญิกทำหน้าที่เดิมแต่ว่าสำหรับคนอื่นสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนงานปีนี้เป็นวิชาการแล้วอยากจะลองประสานงานภายนอกบ้างอันนี้ก็ได้เหมือนกันเราก็ไปดีลกับเพื่อนเอานะครับ ทีนี้อยากจะให้ดูโครงสร้างภาพรวมก่อนว่า ถ้าแบ่งเป็น flow chart ง่ายๆเนี่ย เวลาภาควิชาเราประสานงานกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ จุดเริ่มอ่ะก็คือจะมาจากอาจารย์ก่อนจะมีอ่าบางทีอาจจะคณบดีสั่งมาที่หัวหน้าภาคหัวหน้าภาคก็ลงมาที่อาจารย์จิ้งหรีดนะครับทีนี้อาจารย์จิ้งหรีดก็จะประสานกับพี่ นะฮะเขาก็จะกำหนดเรื่องมาให้พี่ทีนี้พี่ก็จะมีผู้ช่วยก็คือมีเลขาแล้วก็มีเหรัญญิกที่ดูเรื่องเงินใช่ไหมถ้างบไม่ผ่านโครงการมันก็ไม่ไปทีนี้ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันพอไปได้แล้วพี่จะส่งเรื่องให้ประธานรุ่น เสร็จแล้วประธานรุ่นก็จะมีคนช่วยงานเขาตามตำแหน่งที่พี่เขียนไปเมื่อตะกี้นี้เสร็จแล้วเขาก็จะประสานงานกับน้องๆนักศึกษาซึ่งพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะ น้องก็ส่งขึ้นมาให้ประธานรุ่นประธานรุ่นก็ส่งขึ้นมาให้พี่และพี่ก็ส่งขึ้นไปอาจารย์อาจารย์เขาก็รายงานกันต่อไป โครงสร้างของคณะมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นผังงานนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาจะประสานอะไรก็อาจจะต้องทำล่วงหน้านะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ขั้นตอนในการส่งไปส่งมาอยู่นะฮะ ทีนี้ก็เหมือนที่พูดไปเมื่อตะกี้อ่าคนประสานกับพี่มีสามมีสามคนนะครับเอ่อสามตำแหน่งแล้วกันอ่ะ สำหรับสองอันแรกเลขาก็จะเป็นอ่าเป็นพี่ปีสี่ที่เดี๋ยวจะมาอยู่กับพี่ แล้วก็เป็นเหรัญญิกก็จะเป็นของรุ่นพี่นะครับสำหรับในรุ่นเราก็ไม่มีอะไร แต่ว่าที่ อ่าเป็นห่วงก็คือ จะเป็นเรื่องของประธานนะครับ ประธานชั้นปี ซึ่งส่วนนี้เนี่ยน้องๆอาจจะต้องไปเลือกกันเองรวมถึงเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ต้องไปเลือกกันเอง เพราะว่าผมอะคาดหวังว่าเราจะได้ตัวของประธานชั้นปีก่อน พอได้ประธานชั้นปีมา lead ในรุ่นแล้วเนี่ย เราค่อยจัดหาตัวของ ผู้ที่จะมาทำตำแหน่งต่างๆ แล้วก็ช่วยงานประจำชั้นปีต่อไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน คนที่เป็นประธานชั้นปีอะครับเขาก็จะก็ดูงานภาพรวมพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะประธานชั้นปีคืออะไร แต่ว่าทีนี้แต่ละชั้นปีก็จะมีภาระงานของแต่ละชั้นอย่างปีนี้น้องอยู่ปีหนึ่งน้องดูคลิปนี้อยู่ปีหน้าน้องอยู่ปีสองแล้วถ้าเป็นประธานชั้นปีที่สองน้องก็ต้องทำโครงการรับน้อง เหมือนที่พี่ปีสองรู้ที่แล้วทำให้น้องถัดไปเหมือนกัน ถ้าตอนนี้น้องอยู่ปีสองน้องดูคลิปปีหน้าน้องอยู่ปีสามน้องก็ต้องทำโครงการรับเสื้อกาว หรือตอนนี้เพื่อนดูอยู่เพื่อนอยู่ปีสามปีหน้าเพื่อนอยู่ปีสี่เราก็ต้องจัดโครงการ ซี Dream จัดค่ายสี่ชั้นปี แล้วก็จัดโครงการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนที่ชี้ให้ดูไปตะกี้นี้เนาะประธานรุ่นจะเป็นเขาก็จะมีรายกลุ่มกับพี่ ซึ่งพี่ก็จะประสานงาน เพราะฉะนั้นก็หา ประธานรุ่นอัปเดตมา แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาประสานงานกันต่อ จะได้ดำเนินการเรื่องต่อไปนะครับ พี่ก็คิดเอาไว้หลายอย่างอยู่ ที่ถัดมาครับผู้ช่วยของประธานรุ่นก็คือ รองประธานรุ่นเนาะขอรุ่นละหนึ่งคน ไปช่วยเพื่อนเขาทำงาน แบ่งงานกันก็ได้ หรือบางทีเป็นงานของ speech เป็นงานของ audio อะไรพวกนี้สำหรับกลุ่มที่แบ่งกลุ่มแล้วนะครับ ก็อ่ะก็แบ่งตัวนี้เอาไว้ช่วยงานเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเลขานะครับ เลขาก็เป็นเลขาที่ช่วยทำเอกสารให้กับประธานชั้นปีเนาะบางทีเวลามีอะไรพวกนี้มันจะมีเอกสารที่ต้องใช้ความละเอียดเยอะเรื่องของการเคาะเรื่องของการจัดหน้าอะไรพวกนี้ อ่าเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกสอนงานทุกๆอ่าทุกๆหน้าที่ อีกทีหนึ่งก็คิดว่าน่าจะลงใน YouTube นี่แหละ อาจจะเอาพวกเรื่องของโปรแกรมตรวจคำผิดอะไรพวกนี้มาแชร์กับพวกเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการทำงานแม้กระทั่งพวกรายงานหรือว่าพวกทำเอกสารราชการอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในคณะมันจะมีเรื่องของระบบการส่งหนังสือเรื่องของการรันเลขหนังสืออะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะให้ใช้ตัวของเมลเดียวกันทั้งหมดในการทำ Google Sheet ไล่เลขเอกสารนะครับ จะได้ไม่งง ถัดมานะครับก็จะเป็นเหรัญญิกเหรัญญิกก็มีอยู่แล้วเนาะมันจะมีเหรัญญิกชั้นปี แล้วก็เหรัญญิกรวม เดี๋ยวเรื่องของระบบการเงินผมจะอธิบายตอนท้ายอีกทีนึงนะครับ แต่เหรัญญิกรวมๆก็คือเขาก็เก็บเงินข้างในรุ่นถูกไหมแล้วก็บางที ของปีก่อนๆมันจะมีการส่งเงินขึ้นมาที่กองกลาง ซึ่งเดี๋ยวตัวนี้ พี่ยังพูดไม่ได้ พี่เพิ่งมาอยู่ตรงนี้ได้แค่วันเดียว แต่ว่าไว้เดี๋ยวขอไปคุยกับอาจารย์ก่อนว่ามันจะอะไรยังไงกันต่อ แต่ว่าเหรัญญิกก็ขอปีละหนึ่งคน อาจจะเป็นชื่อเดิม เพราะว่ายังไงชื่อสมุดมัน สมุดบัญชีชั้นปีมันก็เป็นชื่อเดิมอยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นฝ่ายวิชาการก็ ก็คือวิชาการนั่นแหละ ใช่ ก็คือก็ต้องเป็นคนที่เรียนแล้วก็เก็บเรื่องของเนื้อหาความรู้เรื่องของสรุปอะไรพวกนี้ เวลามีโครงการอะไรต่างๆ ที่ต้องไปแนะนำน้องๆ ก็จะเป็นวิชาการที่ไปดู แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเก็บ ข้อสอบเก่านะครับ อย่าลืมเก็บข้อสอบเก่าส่งต่อให้น้องๆต่อไปนะครับช่วยๆกันเรียนอย่างน้อยมีแนวให้ทำข้อสอบประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของการประสานงานภายนอก มันดูกว้างใช่ไหมประสานงานภายนอกคือประสานงานภายนอกเนี้ยมันก็คือประสานงานคืออ่าเทียบยังไงเดีย แก มหาลัยเราใช่ไหมมหาลัยมหิดล มันมี สโมสรนักศึกษากับสภานักศึกษา อันนี้เป็นของส่วนรวม ทั้งมหาลัยเนี่ยสามพันสี่พันกว่าคนเนี่ยมันมี สโมสรนักศึกษากลางกับสภานักศึกษากลางในทีนี้แต่ละคณะอย่างเงี้ยแต่ละคณะมันก็จะมีสโมสรนักศึกษาส่วนงาน อย่างของเราก็คือสโมสรนักศึกษารามาธิบดี ทีนี้ ในแต่ละสโมสรส่วนงานเนี่ยมันก็จะมีสาขาแยกออกมาอีก ใช่ไหมของเราก็เป็นห้าหกสาขา ซึ่งของเราเนี่ยก็เป็น ก็เป็นสาขาความผิดปกติของการสื่อความหมาย ก็เป็นอีกแง่งหนึ่งขนาดนั้น แต่ว่า จริงๆสายการบริหารงานอะไรมันก็เขาก็ไม่ได้มาซ้อนกับเรา คือถ้าเป็นของสาขาเราก็เป็นประธานนักศึกษาของเราในการรันงานอะไรเขาก็ไม่มาแทรกกับเรา เราก็ไม่ไปแทรกกับเขาประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องเรื่องต้องประสานขึ้นมา เช่นในเรื่องของการทำ Open House อะไรประมาณนี้ที่เราต้องประสานกับคนของสโมสรนักศึกษารามาธิบดี หรืองานที่ต้องประสานกับนักศึกษาแพทย์อะไรพวกนี้ก็ต้อง อาศัยน้องที่ประสานงานภายนอกไปช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ก็ทำ พวกเนี้ยพวกเอ่อสื่อ อะไรพวกนี้เหมือนที่ทำเราลง ไอ จี กันตอน ซี ดี อะไรพวกเนี้ยก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำใน Canva กัน แล้วก็ช่วยๆกันตรวจช่วยๆกันดูนะครับ ส่วนหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่สำคัญมากเหมือนกัน ส่วนถัดมาก็คือส่วนของการจัดหาทุนหรือว่าจัดหาสปอนเซอร์นั่นเอง อ่าอย่างที่ทราบกันว่าตัวของงบประมาณเนี่ยมันมีจำกัดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหาทุนเนี่ยมันก็พอจะมีช่องทาง ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะซอกแซกให้เรานะครับ กลุ่มจัดหาทุน เดี๋ยวกลุ่มนี้ผม ทำคลิปอธิบายให้อีกทีหนึ่งว่าจะไปหาทุนมาจากไหน แล้วก็เรามีพี่ปีสี่ผู้มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่ ก็เดี๋ยวเชิญพี่เข้ามาพูดนะครับ เรื่องของการจัดหาทุนเนี่ยมันก็ มีต้องดีลล่วงหน้ามีเรื่องของจดหมาย จะเป็นเรื่องของบริษัทเครื่องช่วยฟังหรือว่าอะไรพวกนี้ แต่ว่าปีนี้อัปเดตก็อาจจะมีเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างมาให้มีเรื่อง concern เพิ่มเติม เดี๋ยวไปคุยกันทีหลังนะฮะ แต่อันนี้ขอคนมาดูเรื่องนี้ก่อน คนที่อยากจะติดต่อกับภายนอก อยากติดต่อสมาคม อะไรต่างๆ อยากติดต่อบริษัทอะไรพวกนี้ก็เป็นงานที่สนุกมากๆนะครับ ได้ connection ด้วย สำหรับกลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มของพัสดุอุปกรณ์นะครับทุกงานเราต้องมีพัสดุอุปกรณ์อยู่แล้ว จริงเราก็ซื้อมาพอสมควรแล้วแหละที่ห้องสื่อความหมายหนึ่งสื่อความหมายสองนะครับ แต่ว่าก็เราต้องการเพื่อนๆพัสดุอุปกรณ์ออกมาช่วยดูแลอุปกรณ์ต่างๆ เรื่องของป้ายชื่อ เรื่องของพวกอุปกรณ์ที่เราเบิกมาตามงานนั้นๆ เช่นอาจจะเป็นเสื้อใน Seedream อะไรพวกนี้ก็ฝากด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากจะลองทำงานพัสดุอุปกรณ์นะครับ เอ่อโน้ตเอาไว้อย่างหนึ่งคือการที่จะตั้ง คณะกรรมการนักศึกษาขึ้นมาได้เนี่ยครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีน้องๆอยู่ในหน้าที่นั้นอย่างน้อยหนึ่งคน ไม่อย่างนั้นเราจะจัดตั้งไม่ได้ ใช่ อ่า ถามว่าทำไมมันถึงจัดตั้งไม่ได้ก็คือองค์ประกอบมันไม่สมบูรณ์อะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนทุกอย่างองค์กรมันก็เป็นสไตล์เนี้ยเขาก็ล้อๆมากับพวกสมาคมสมาพันธ์อะไรต่างๆตามกฎหมายอ่ะ คือมันต้องมีองค์ประกอบครบเพราะฉะนั้นแต่พี่ไม่ได้ห่วงแค่องค์ประกอบครบเพราะว่าไอ้ปีที่ผ่านๆมาทั้งหลายเนี่ยคือเขาขอแค่เอาคนมาใส่ใส่ให้ครบแล้วทีนี้พอทำงานจริงมันก็ไม่ happy เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นงานที่ตัวเองอยากทำแต่ตอนนี้พี่ก็เข้าใจว่าคนมันน้อยแต่ว่าก็ อยากที่จะให้เรามองถึงอนาคตว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำแล้วเราได้ประสบการณ์อะไรเราได้เรียนรู้งานอะไรเผื่อว่าเราจบไปแล้วทำงานสมมติอาจทำสปอนเซอร์อย่างเงี้ยไปทำโรงพยาบาลเอกชนอย่างเงี้ยน้องก็จะได้เผื่อติดต่ออะไรกับคนรู้จักกันเอาไว้ล่วงหน้าน้องเคยทำพัสดุอย่างเงี้ย น้องก็โม้ได้ว่าน้องเคยทำระบบ list ระบบอะไรพวกนี้แล้วซึ่งเดี๋ยวพวกเนี้ยพี่ต้องมีพี่จะมีโปรแกรมอะไรมาให้เรา ช่วยในการจัดการอะไรพวกนี้นะก็ฝึกประสบการณ์ไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับทีนี้ถัดมาที่เกริ่นไปล่วงหน้าว่าระบบการเงินมันมันเป็นยังไงนะครับระบบการเงิน คือจริงๆแล้วอ่ะที่พี่เทียบให้ดูมันมีต้นไม้สี่ต้นใช่ไหมต้นไม้สี่ต้นเนี่ยมันเทียบกับแต่ละชั้นปี แล้วเมฆข้างบนเนี่ยมันคือส่วนกลาง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี เหนือขึ้นไปกว่าเมฆข้างบนอีกเป็นเมฆฝอยเมฆอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นพระอาทิตย์นะฮะพวกเนี้ยมันคือจริงๆแล้วมันมีงบลงมานะจากจากคณะแพทย์ ลงมาให้ภาควิชาภาควิชาก็จะเจียดส่วนหนึ่งมาให้กิจการนักศึกษาอีกส่วนหนึ่งก็ไปใช้ทำงานคลินิกนะครับ ทีนี้ส่วนที่มันลงมาถึงพวกเราเนี่ย เราจะเอาไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าเงิน ในส่วนที่เขาเจียดมาให้เราไม่พอในการไปทำกิจกรรมนั้นๆเราก็จะเอาเงินจากเมฆเนี่ยครับเอาเงินจากส่วนกลาง เอาไปใช้ในกิจกรรมนั้นๆซึ่งทีนี้ ถ้าเรามองที่ตัวต้นไม้เนี่ยในตัวต้นไม้สี่ต้นตัวเนี้ยครับ อ่าพี่เทียบเป็นเหมือนว่ามันเป็นการเก็บเงินในรุ่นของเรากันเองอันในรุ่นมีสามสิบคนน้องเก็บเงินกันเองสามสิบคนน้องมีเงินเหลือหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น อันนี้คือเงินที่น้องเก็บไว้ใช้ในปีเดียวกันเองก็คือในกิจกรรมของน้องๆจะไปซื้อพิซซ่ากินจะไปกินเลี้ยงคาราโอเกะอะไรก็แล้วแต่น้องภายในต้นไม้ตัวนั้นแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับมันจะมีเรื่องของการส่งเงินขึ้นมารวมกันที่ส่วนกลางเวลา เวลาจะต้องใช้อะไรประมาณนี้มันจะมีการเก็บเงินเรียกว่าการเก็บเงินไตรมาสนะครับเดี๋ยวพี่ได้ เหรัญญิกที่จะมาช่วยงานพี่เดี๋ยวเราจะทำคลิปอธิบายกันอีกทีหนึ่งเรื่องของการเก็บเงินไตรมาสแล้วก็เรื่องของอัตราในการเก็บนะครับ ส่วนนี้ต้องขอไปปรึกษากับอาจารย์อีกทีหนึ่งทีนี้มันก็ feel เหมือนว่ามันเป็นการแบ่งปันน้ำกัน มีว่าต้นไม้ต้นไม้มันระเหยน้ำขึ้นไปใช่ไหมน้ำมันก็ขึ้นไปเป็นเมฆและเมฆมันมันกลั่นตัวมันก็เป็นน้ำลงมาเงินมันก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยครับพอสุดท้ายแล้วเงินที่น้องเก็บมา ในรุ่นน้องก็ไปใช้กันเองหรือน้องเก็บเข้ามาส่วนกลางส่วนกลางถ้าเกิดส่วนกลางมันเหลือมันก็ลงไปให้น้องๆใช้กันต่อไปมันก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ก็เหมือนเป็นวงจรของน้ำอ่ะนะอยากให้คิดแบบนี้ไม่อยากให้คิดว่าเป็นการส่งเงินไปแบบ เปล่าๆนะครับ ทีนี้ อ่า ตัวนี้จะจำเป็นหน่อยนะคะจะเป็นเรื่องของกำหนดการแต่ละชั้นปีที่ด้วยความที่บอกไปแล้วเนาะว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำให้เสร็จภายในวันที่สามสิบนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือพี่อยากจะให้พวกเราเลือกประธานรุ่นก่อนเนาะหาเฮดที่จะมานำภายในรุ่นนะครับทีนี้ขอฝากว่าที่ประธานรุ่นนะครับช่วยหากรรมการภายในรุ่นให้ผมหน่อยนะครับตามตำแหน่งที่ขอไปทีนี้ก็ส่งรายชื่อทั้งหมดส่งมาให้ผม ทีนี้พอรายชื่อทุกอย่างมันนิ่งคำว่านิ่งก็คือว่าไม่มาขอสลับกันแล้วหรือว่า ไม่มีเปลี่ยนใจอะไรแล้วคือผมจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นการทำงาน กรรมการอะไรพวกนี้จริงๆแล้วงานมันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเพราะว่าหน้าที่หลักของเราก็คือการเรียนนะครับแต่ว่าก็มา ประสานงานกันเนาะมาเรียนรู้งานเสร็จแล้ว พอรายชื่อมันนิ่งแล้วอะครับพี่ก็จะส่งชื่อให้อาจารย์จิ้งหรีดนะครับทีนี้อาจารย์จิ้งหรีดก็จะส่งขึ้นไปให้รองคณบดีเซ็นรับรองต่อไปเราก็จะเป็นกรรมการแบบ certify นะครับเวลาไป สมัครอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเขาจะถามเราว่าเคยทำงานอะไรบ้างทีนี้เราบอกไปว่าเราเคยทำอันนี้เขาก็จะขอดูหนังสือรับรองนะครับกับพี่ก็โดนมาแล้ว เราก็ต้องมาไล่หาทีหลังว่ามันมีหนังสือที่มีลายเซ็นรับรองไหมนะครับ ทีนี้ จะมีกำหนดเวลานิดหนึ่งนะครับขอขออภัยด้วยพี่กำหนดเวลาเอาไว้นะทีนี้ประธานรุ่นเนี่ยอาจจะเร่งรีบหน่อยเพราะว่าแจ้งไปก็ ก็ไม่ได้แจ้งไปนานนะขอโทษทีนะเวลามันบีบอะ ประธานรุ่นนะพี่ขอภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดภายในบ่ายสองโมงได้ไหมฝากหาให้หน่อยนะครับประธานรุ่นถ้าเกิดเป็นคนก่อนอยากจะเป็นต่อก็ทำเป็นการรับรองหรือถ้าเกิดมีคนแข่งก็ทำเป็นการเลือกตั้งนะครับก็ขอให้ทำอย่างสุจริตกันเนาะ ทีนี้ถัดมาก็ฝากประธานรุ่นหาคณะกรรมการภายในรุ่นนะครับภายในวันที่ยี่สิบเก้าเวลาสี่โมงตรงนะครับทีนี้ เอ่อมันไม่จำเป็นว่าต้องได้ประธานรุ่นก่อนนะเราถึงจะมาบอกว่าเราอยากจะทำหน้าที่เหรัญญิกเราอยากจะทำหน้าที่ประสานงานภายนอกอะไรพวกนี้คือเราอ่ะคิดได้เลยดูคลิปนี้แล้วคิดเลยว่าอยากที่จะทำอะไรมองโอกาสเอาไว้ว่าเราจะได้พัฒนาอะไรเสร็จแล้ว ก็ส่งรายชื่อมาให้พี่นะครับเสร็จแล้ว อ่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดพี่ก็จะนั่งเคลียร์เอกสารจัดเรื่องของจัดหน้าอะไรพวกนี้ก็ส่งให้อาจารย์นะครับ ก็ จบแล้วสำหรับวันนี้ก็อันนี้พี่ก็คิดว่าน่าจะประสานงานผ่านทาง YouTube เนี่ยแหละเพราะว่าบางทีประชุมแล้วมันก็ไม่ค่อย effective เท่าไหร่บางทีฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ก็คิดว่า ไว้เดี๋ยวเราคงจะมีโอกาสได้มานัดคุยกันทั้งสี่ชั้นปีอีกทีหนึ่งแต่ว่าสำหรับตอนนี้ขอประสานงานผ่านทาง YouTube ไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารผ่านทางไลน์รีบหาประธานรุ่นแล้วก็ไว้เดี๋ยวมาทำงานด้วยกันนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับผม